แต่คนก็หยุดเยอะอยู่นะ เขาก็บอกว่าก็ลองดูว่าถ้าหลังจากก็แก้ไขแล้วจะเป็นยังไง เมื่อกี้สแกนเปล่า
ก็ช่วงนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่ารณรงค์ครับพยายามรับเงินสดครับลดการสแกนให้น้อยลงครับแล้วก็อนาคตอาจจะไม่มีรับสแกนเลยครับคือต้องบอกว่าเมื่อมันบัญชี มันโดนอายัดมาหรือว่ามัน มีปัญหามามันขี้เกียจไปตามนะพี่ก็ต้องรอดูครับก็ต้องรอดูนะว่าแก้ไขแล้วเป็นยังไงก็หลังจากนั้นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนอกจากว่าไม่มีจริงๆก็แจ้งพนักงานหน้าร้านได้ครับ
อ๋อครับ
ไม่ใช่ว่าตัดไปเลย 100%
อืม
นะครับต้องมีลูกค้าบางคนที่ไม่มี
ครับ
ก็แจ้งพนักงานได้ครับครับผม มีครับต้องบ่นบางคนเขาบอกว่ายุคไหนแล้วจริงทุกวันนี้ต้องพกเงินสดด้วยเหรอเงี้ยครับมันมีทั้งส่วนที่
อืม
ใช้เงินสดส่วนที่ความสะดวกนะฮะไม่ถือเงินสดก็เข้าใจลูกค้าครับ
อื ม
คนไหนที่ไม่พกจริงๆเราก็ยินดีไม่ใช่ว่าไม่ให้สแกนเลย
อืมอืม
หน้าประจำหน้าเดิมๆของเราเราก็รู้อยู่ลูกค้า
อืม
เจอกันทุกวัน